พี่น้อง FC หนุ่มวังหินนะครับ ทุกคนทุกท่านครับ มื้อนี้หนุ่มวังหินกะนะครับ คือเก่าครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องนะครับ มาหาเห็ดครับพี่น้องนะครับ หาเห็ดนะครับ ในป่านี่ครับ นะครับ เรียกว่าป่าบ้านโนนค้อครับพี่น้อง ป่าบ้านโนนค้อครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้ก็หนุ่มวังหินก็มาหานะครับ เขาว่าดงนี้มีเห็ดระโงกออกหลายครับพี่น้อง ผมก็เลยเข้ามานะครับ หนุ่มวังหินก็เลยอยากมาเห็นนะครับ มาเบิ่งกับตาว่ามันมีอีหลีบ่นะครับ นะ ก็ลองย่างมาเบิ่งนะครับ นี่แหละครับ แถวเก่าเพิ่นนี่แหละครับ ว่ามันออกจริงบ่ครับ นะครับ หนุ่มวังหินก็สิมาเบิ่งเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งในกันนะครับ ว่ามันเป็นจังไดครับพี่น้อง โอ้ย แม่นอีหลีคือว่าตัวนี้ครับ แม่นอีหลีคือครับ โอ้ยครับพี่น้อง โอ้ย อย่างงามเลยครับพี่น้อง โอ้ย เจ็ดแปดดอกเลยครับพี่น้อง นี่น่าจะแม่นประมาณหลายอยู่นะครับพี่น้องครับ ครับ โอ้ย หลายอยู่ครับพี่น้องพุ่นนะครับ อาจจะรอๆ ขายนะครับ โอ้ยครับ โอ้ย งามๆ ครับพี่น้องพุ่นครับ ฟังพุ่นครับ พุ่นฟังพุ่นก็เต็มเลยครับพี่น้องครับ ฝูงหนึ่งครับพุ่นครับ นะครับ โอ้ย งามขนาดเลยครับพี่น้อง
แบบใดข้างหลังมันมีอยู่เลยนะ
ครับ ครับ โอ้ย ครับผม นะครับ มาเบิ่งกันครับพี่น้องครับ โอ้ย ครับพี่น้อง พุ่นครับ ข้างหลังอีกก็มีครับ ดอกหนึ่งครับพี่น้องครับ โอ้ยครับ นี่ครับ งามๆ ครับ งามๆ นั่นนี่ครับพี่น้อง กำลังขึ้นใหม่ครับนี่ครับ หน้าฝนนะครับ นี่ครับ โอ้ยครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ย งามๆ ครับพี่น้องครับ นี่ครับ ดอกหนึ่งครับ โอ้ย โผล่ขึ้นมา นี่ข้างหลังนี่ครับพี่น้อง โอ้ย ดอกนี้ครับ ปัดเทวดาเลยครับพี่น้องครับ งามครับ นี่ครับ หนุ่มวังหินมาเบิ่งครับ นี่ครับ นี่คือดงยายมีนะครับพี่น้องเด้อ พุ่นครับ ดอกหนึ่งครับพี่น้อง โอ้ย เห็นนี่ครับพี่น้อง ครับ เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง นี่ครับ โอ้ย หนุ่ม นะฮะ นะครับ ผู้ใดอยากเบิ่งอยากเห็นนะครับ นะ ก็ตามนะครับ ตามชมนะครับ คลิปของหนุ่มวังหินนะครับ ก็จะเห็นนะครับ ว่าหนุ่มวังหินไปดงใด หนุ่มวังหินก็สิบอกตลอดครับพี่น้องนะครับ ก็ให้พี่น้องติดตามมาเด้อครับ เด้อครับ สิได้เบิ่งคลิปใหม่ๆ ครับ นะ อัปเดตใหม่ซุมื้อครับพี่น้อง หาให้เบิ่งซุมื้อครับผม ครับ พี่น้องก็มื้อนี้ก็ให้เบิ่งครับว่า พี่น้องนะครับ มื้อนี้ FC หลายคนครับ มาเก็บครับมื้อนี้นะครับ ก็ได้ถามหนุ่มวังหินนะครับ นี่นะครับ หน้าตาของเห็ดนะครับ เห็ดผึ้งครับ นี่นะครับ เห็ดที่เก็บมานะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ นี่ครับ เห็ดนะครับ จากป่านี่แหละครับพี่น้องนะครับ นี่ครับ มีแต่ดอกงามๆ ครับ สวยๆ ครับพี่น้อง นี่ครับ เห็ดผึ้งครับ นี่ครับ เห็ดผึ้งครับ นี่ครับ เห็ดผึ้งครับ เห็นยังไงครับพี่น้อง นี่ครับ ครับ ครับ ดงนี้ก็หนุ่มวังหินอยากบอกว่าเป็นดงของไอ้ยายมีครับผม นะครับ ดงนี้ก็จะมีให้เก็บนะครับ เรื่อยๆ อยู่ครับพี่น้องนะครับ นี่ครับ หนุ่มวังหินก็ได้นะครับ นี่ครับ เห็ดผึ้งครับ ดอกงามๆ อยู่ครับผมนะครับ นี่นะครับ ดงนี้ก็ถือว่าเป็นดงบ่ใหญ่ครับพี่น้อง แต่เห็ดก็พอมีได้เก็บนะครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวลองมาเบิ่งครับ มันจะมีบ่ครับผมนะครับ หนุ่มวังหินก็เคลียร์ไปเรื่อยนะครับ หาเบิ่งนะครับ จะส่วนหนาบ่ค่อยเคลียร์นะครับ มันจะอยู่แถวๆ ใบตองจังซี่แหละครับพี่น้องนะครับ เนี่ยครับ พี่น้องครับ อู้ นั่น เห็นแล้วครับพี่น้อง อู้ย นะครับ อู้ย ดอกนั้นเน่าเลยครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ ดอกนี้เน่าครับ โอ้ย ฝนตกเมื่อคืนที่นี่ นี่ครับ ดอกนี้พอดีเลยครับพี่น้อง โอ้ ครับ นี่ครับ ดอกงามๆ สวยๆ ครับพี่น้อง นี่ครับ ครับ งามๆ ครับพี่น้อง ครับพี่น้อง นี่ก็คือส่วนหนึ่งนะครับ ที่หนุ่มวังหินล่วงหน้ามาก่อนนะครับ พี่น้องเพิ่นก็เก็บนะครับ ได้หลายครับพี่น้องนะครับ ทีนี้ก็คือหนุ่มวังหินนะครับ เก็บนะครับ นิดนึงนะครับ เพื่อจะเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ว่าเห็ดในดงนะครับ ที่มันผ่านมานะครับ ในแต่ละดงที่ว่าหนุ่มวังหิน ได้บอกพี่น้องไปนะครับ เป็นจั่งใดนะครับ มีแต่ดอกงามๆ ครับ สวยๆ ครับ นะครับ นะครับ FC นะครับ ก็ไปเก็บครับ อยู่ดงบ้านโนนค้อครับ นี่ครับ ถือว่าได้หลายพอสมควรครับพี่น้องครับ
มื้อนี้ฝนบ่ตก
มื้อนี้อากาศดีครับ ฝนบ่ตกนะครับ เพิ่นไปนะครับ พรุ่งมื้อนี้ก็จะออกหลายกว่านี้ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ออกหลายอยู่แล้วครับพี่น้องนะครับ ออกหลายกว่าเก่าแล้วครับนี่ <laughs> โอ้ เต็มนะครับ เต็มนะครับ มีแต่ดอกงามงามครับพี่น้อง โอ้ นะครับ เห็ดเผิ้งครับ เห็ดเผิ้งครับ เอ้ย ท่าน นี่ครับ โอ้ยครับ งามงามครับ มีแต่ดอกงามๆ นะครับ นี่ พี่น้องทางอุทุมพรนะครับ นี่ครับ ขอขอบคุณ FC ทางอุทุมพรนะครับ ที่ให้เกียรติมาเยี่ยมหนุ่มวังหินนะครับ มาชมป่าในครั้งนี้นะครับ ป่าบ้านโนนค้อครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ ฝากติดตามนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม